สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ หัวข้อของเราคือ คนที่กลั่นแกล้ง คนที่ทำร้ายคุณมาตลอด ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คนที่กลั่นแกล้งคุณ คนที่ทำร้ายคุณมาตลอด ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ อ่า ไพ่มีสองกอง กองแรกคือทีมลูกส้มนะคะ กองที่สองคือทีม อ่า อันนี้ทับทิม ทับทิม ผลทับทิม อ่า กองแรกส้ม กองที่สองทับทิม มาดูว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ณ เวลาเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกหน้าไพ่เลยค่ะ อ่ะ เรามาคนดูคนที่เลือกไพ่ อ่า ไพ่ ไพ่กองส้มก่อนนะคะ คนที่เลือกส้มก่อนมา ส้ม ส้ม คนที่เลือกส้มนะคะ คนที่เขากลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณมาตลอดเลย ณ เวลานี้จิตเขาคิดยังไงกับคุณ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ อืม คนเรามี มีศัตรูทุกคนนะคะ แต่เราอย่าไปเป็นศัตรูกับกับเขาดีที่สุดค่ะ ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆก็ลากเขาออกมาหน้าองค์กรแล้วก็ต่อยตาบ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 ถีบให้มันจบธรณีจบ <laughs> เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น เอ่อ ปล่อยเขาผ่านไปค่ะ ปล่อยเขาผ่านไปนะคะ เออแม่หมอนี่ก็ยังไงเนี่ย ชี้นำทางไป <laughs> แม่หมอก็อารมณ์ อารมณ์คนสิงห์อะเนาะ เกิดวันเสาร์อะ ราศีสิงห์อะ ปีขาลอีกคิดดูแล้วกันว่าแรงขนาดไหน อารมณ์ร้อนค่ะแม่หมอน่ะ <laughs> นักเลงพอ <laughs> คนมาปราบอสูรซาตานก็อย่างนี้แหละค่ะ อืม มามามาแต่คุณไม่ต้องแบบแม่หมอนะคะ ปล่อยผ่านค่ะ แต่ถ้าเขาตบหน้าคุณไม่ต้องยื่นยื่นหน้าให้เขาตบต่อนะคะ ใส่กลับไปได้เลย <laughs> มามามา อ่า นอกประเด็นซะตั้งนาน คนที่กลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณณเวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ ดูซิ คนคนนั้นมันคิดยังไงกับคุณ หรือว่าไอ้กลุ่มนั้นมันคิดยังไงกับคุณนะ แกล้งคุณมาตลอดเลยนี่ หุย The Devil โคตรอ่ะ แรงอ่ะ คุณ สามเหรียญนะคะ The Death อ่ะ โห สุดสุด <laughs> สุดสุด คนคนนี้ เฮ้ย ศัตรูของคุณนี่สุดยอดเลยอ่ะ หกดาบ The Lover คนที่เขาคิดร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณน่ะ เป็นคนน่ากลัวนะคะ เป็นคนเล่นคุณไสยมนต์ดำ เป็นคนเล่นของ เป็นคนจิตใจโหดเหี้ยม เป็นคนแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หน้ามือหลังมือไวโคตรอ่ะ เป็นคนหน้าพลิกตลอดเวลาล่ะ หน้าอย่างใจอย่างอ่ะคุณ ต่อหน้าว่าอย่างลับหลังว่าอย่างอ่ะ เออ คือแบบยิ้มกับคุณได้หันมาอีกทีอาจจะทำหน้าแง่งใส่คุณอ่ะ เออ หรือกำลังเกลียดคุณทะเลาะกับคุณ มีคนเดินเข้ามาทำมาเป็น เป็นไงจ๊ะเธอสบายดีไหม ปรับคำพูดได้ทันที เขาเรียกว่าคนสองหน้า คนน่ากลัวนะคนคนนี้อุ้ย คุณมีศัตรูที่ร้ายกาจมาก ศัตรูคนนี้เหมือนจะทำดี ทำดีต่อคุณ เฉพาะหน้า แต่ลับหลังคือไม่โอเคเลย ไม่โอเคเลยนะ ไม่ว่าจะสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว หรือนับจากนี้ไปจนถึงวันข้างหน้า ความรู้สึกที่เขาชิงชังคุณ ความรู้สึกที่เขาหมั่นไส้อิจฉาริษยาความไม่ชอบคุณ มันยังคงอยู่อย่างนั้น ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปไหนเลย คือถ้าคุณไปเจอคนที่เขาไม่รักคุณ เขาเขาไม่ชอบคุณน่ะ ต่อให้คุณจะดีขนาดไหน เขาก็เกลียดคุณปะ อืม แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขารักคุณน่ะ ต่อให้คุณจะเหี้ยขนาดไหน เขาก็รักคุณนะ อันนี้เป็นสัจธรรมของมนุษย์นะคะ ของมนุษย์นะ ไม่ใช่ทวยเทพ คือมันเหมือนกับไม่ว่าคุณจะดีกับเขาขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะแสนซื่อ คุณจะรักเขา คุณจะชื่นชมเขา คุณจะพยายามทำดีกับเขาขนาดไหนก็ตาม เขาก็ไม่เห็นหัวคุณอยู่ดี เขาก็ไม่ได้ให้ค่าคุณอยู่ดีนะคะ เขาก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจอ่ะ เขายังคงรู้สึกอิจฉา หมั่นไส้ รังเกียจ เดียดฉัน คุณ ประมาณนั้น พูดง่ายๆอ่ะ ทำคุณไสยฆ่าคุณได้เขาก็ทำอ่ะ อ่ะ จิตแบบเนี้ย คือประมาณว่าอะไรที่คุณมี เขาจะต้องมี อะไรที่คุณได้ เขาจะต้องได้ คุณจะต้องไม่เหนือไม่เด่นไปกว่าเขา ถ้าคุณเหนือเด่นไปกว่าเขา ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม เขาจะอิจฉาคุณนอนไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทำทุกวิถีทางที่จะ ที่จะแข่งเด่น แข่งดี แข่งดัง แย่งมรดก แย่งทรัพย์สิน แย่งเงินทอง แย่งคนรัก แย่งอะไรทุกอย่างไปจากคุณให้ได้อ่ะ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย มันมีนะ คนแบบนี้มันมี มันมีในในโลกนี้แล้วมันมีความโชคร้ายของคุณเนี่ยที่คุณมาเจอเจอคนแบบนี้เข้าอีกอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักของคุณ อาจจะเป็นบุตรบริวารคุณ อาจจะเป็นเครือญาติคุณ อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นลูกน้องคุณ ได้หมดนะคะ เออ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้หมดอะค่ะ คือพูดง่ายๆว่าตอแหลอะ สตออะ จิตใจนี้กลับกรอก จิตใจไม่ซื่อตรง จิตใจไม่มีคุณธรรมที่สำคัญนะ นอกจากเล่นพวกผีพวกสางแล้ว ยังอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับพวกค้ายา ธุรกิจสีเทา สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลทั้งหลายนะ ดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนที่บูชาพวกอสูรซาตานก็ได้นะ แม่หมอว่าคุณอยู่ห่างๆจากคนนี้ดีกว่า อย่าพยายามจะไปทำดีเหมือนกับคุณไปเจอซาตานต่อให้คุณมอบดอกไม้ให้ซาตาน ซาตานมันก็ไม่เอา มันจะเอาวิญญาณไปเป็นข้าทาสรับใช้ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปทำดีกับคนแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องมาเป็นแม่พระพ่อพระกับคนเหล่านี้ค่ะ อยู่ให้ห่างๆจะดีกว่าไหม คบคนดี คบบัณฑิต คบคนพาล พาลก็พาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตก็พาไปหาผล จะพยายามพูดให้ชัด <laughs> แม่หมอน่ะ เออ เนี่ย เขาบอกว่าคุณต้องเลือกคบนะคะ อย่าไปพยายามอยู่นั่นแหละว่า อุ๊ย ฉันจะต้องทำดีกับเขา ฉันจะต้องให้เขารักฉัน ฉันจะต้องให้เขาเห็นค่าในตัวฉัน มันไม่มีวันนั้นนะคะ ตามหน้าไพ่บอก เขามองคุณเดียดฉันยังไง เขาก็มองอย่างนั้น อืม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนอสรพิษอ่ะ คุณดูแลเขารักเขายังไง เขาก็พร้อมที่จะแว้งกัดแว้งฉกคุณอยู่ดี เออ อารมณ์เขาก็เป็นไบโพล่าด้วย ไม่ได้โอเคเลยค่ะ ทางที่ดีเนี่ย คุณน่ะเข้าวัดเข้าวาเถอะ อย่าไปสนใจคนแบบนี้เลยนะ น่ากลัว แต่ถ้าคนคนนี้มันเป็นพี่น้องคุณ แล้วคุณเลือกที่จะเลี่ยงไม่ได้ มันต้องเจอเจอคนเนี้ย อารมณ์แกก็แบบ อื้อหือ อย่างเงี้ย ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา คุณก็คุยกับเขาช่วงที่เขาอารมณ์ดี ช่วงที่เขาอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ต้องมาเข้าใกล้ค่ะ เพราะเวลาแกอารมณ์ไม่ดีแกก็พาเลยค่ะ ไม่เอาใครทั้งนั้นอะ คุณก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เสียเวลาคุณเปล่านะคะ และไอ้คนที่เกลียดคุณยังไง มันก็เกลียดคุณอยู่วันยังค่ำนะคะ เขาก็ยังคงคิดร้ายกับคุณ เขาก็ยังคงหาวิธีการ ที่จะทำร้ายคุณในทางลับ ในทางลับนะ ต้องบอกไว้ก่อน แล้วเหมือนเขาจะโปรโมทหาพรรคพวกมาเล่นงานคุณด้วยนะ เออ อืม ประมาณว่าคุณไปเจอหัวซาตานเข้านะ <laughs> ในรูปของคนนะคะ โอ้เป็นคนที่ อ่ะ หนึ่งเหรียญ The Magician เจ็ดไม้เท้าโห The Sun โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อริศัตรูของคุณเนี่ย ดูท่าจะเป็นคนที่มียศศักดิ์สูงด้วยนะคะ มีอำนาจอยู่ในมือไหม อืม ถ้าคุณไปเจอเจอคนที่เหมือนกุมกุมบังเหียนชีวิตคุณอะ เหมือนคุณต้องเป็นข้าทาสรับใช้เขาเนี่ย คุณ ถ้าคุณอยู่ได้ คุณต้องอยู่แบบสตอนะคะ อยู่แบบตอแหล อยู่แบบอย่าไปขัดอารมณ์เขา ถ้าคุณต้องจำอยู่นะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแม่หมอมองว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ ดูเขาจะมีอิทธิพล มีเงินทอง มีอำนาจ มีอะไร <laughs> อยู่ในมือนะคะ ที่จะบีบก็ตายจะคายก็รอดคุณก็อยู่เป็นลูกไก่ในกำมือเขาอะแต่ถ้าคุณสามารถที่จะอพยพ ออกจากกลุ่มคนกลุ่มนี้หรือคนคนนี้ได้ ก็ให้ออกมาจะปลอดภัยกว่านะคะ เขาบอกแบบเนี้ย ถ้าคุณออกมาแล้ว คุณจะมีชีวิตที่ปลอดภัย โชคดี มีเงินทอง มีชื่อเสียง มีความปลอดภัย มีความหลั่นล้า แต่ถ้าคุณอยู่แวดวงตรงนั้นน่ะ มันไม่โอเค มันเหมือนกับสิ่งที่คุณอยู่อะ ตรงที่คุณอยู่มันไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนที่เกลียดคุณอะ แต่มันเป็นกลุ่มก้อน กลุ่มก้อนก็ดี องค์กรก็ดี ที่เขาพร้อมที่จะทำร้ายคุณด้วยทุกวิถีทาง ต้องบอกว่าทุกวิถีทางทั้งสารมืด สารไม่มืด อะไรก็แล้วแต่ได้หมด อันตรายนะคุณ ไม่ควรที่จะอยู่นะคะ แล้วอย่าไปคาดหวังว่า เอ้ย ถ้าคุณทำดีกับเขาแล้วเขาจะรักคุณไหม คนกลุ่มนี้เขาเน้นแค่ผลประโยชน์ เน้นแค่ผลประโยชน์ ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ เขาเขี่ยทิ้งได้ทันทีนะคะ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังหน่อยนึง อืม คนที่เกลียดคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ เขาก็ยังเกลียดคุณ เขาหมั่นไส้คุณ บางที คุณอาจจะเป็นคนที่เด่นดังเกินไปไง เก่งเกินไปไง ซื่อสัตย์เกินไปไหม โลกส่วนตัวสูงเกินไปไหม มันไปสร้างความอิจฉา สร้างความหมั่นไส้ให้กับเขานะคะ เออ หรือคุณอาจจะได้รับมรดกทรัพย์สินมาได้พื้นที่ที่มันดีหน่อย เครือญาติคุณก็อาจจะหมั่นไส้อีก <laughs> ชิงชังรวมกลุ่มกันจะฆ่าคุณอะ พูดง่ายๆ จะทำให้คุณเหมือนกับแย่ ให้ระวังนะ ถ้าเขาทำคุณไสยระวังสุขภาพนะคะ ถ้าป่วยจากคุณไสยนี่อะไรก็แก้ไม่ได้นะ จะบอกให้ เอาเป็นว่าถ้าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย คู่ศัตรูคนที่เคยกลั่นแกล้งคุณ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ดีกับคุณ ไม่มีวันที่จะดีกับคุณได้ เขามีแต่อยากให้คุณถีบส่งคุณไปไกลๆ ไปแบบไม่ต้องมาอยู่ใกล้หูใกล้ตาเขา เขามองคุณขวางหูขวางตาเขามากนะคะ แต่ถ้าคุณไปแล้วคุณกลับโชคดีกว่าที่จะอยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนคุณออกจาก ออกจากแหล่งมั่วสุม แหล่งที่มัน มัน มันเป็นพวกโลกียะ แหล่งที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วคุณจะไปเจอ เจอแหล่งที่มันดีกว่านะคะ แหล่งที่มันเป็นศิวิไลสำหรับคุณนะคะ เออ แม่หมอแนะนำว่าถ้าตามหน้าไพ่นะ ออกนะ ออกเดินทาง หกดาบเนาะ ออกมาเถอะค่ะ แล้วคุณจะเจอเดอะซันนะ คุณจะเจอคนรักจริง คุณจะเจอสภาวะแวดล้อมที่ดี คุณจะได้พลิกชีวิตใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวการถูกไล่ออก ไม่ต้องกลัวการถูกบีบออกจากคนเหล่านี้นะคะ เพราะชีวิตคุณจะไปได้ดีได้ดีในวันข้างหน้านะคะ อย่าอยู่กับโคลนตมนะคะ อย่าอยู่กับโคลนตม อย่าอยู่กับดอกบัวที่มันอยู่ในโคลนตม ให้ออกมาสู่สังคมที่มันเป็นดอกบัวเหนือพ้นน้ำดีกว่าค่ะ มันเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ คนเหล่านี้คนที่อยู่ในโคลนตม คนที่เป็นดอกบัวในโคลนตม ไม่ว่าคุณจะไปทำดีกับเขาขนาดไหน มันก็ไม่ได้มีค่าสำหรับเขานะคะ เขาก็ยังคงอิจฉาหมั่นไส้เกลียดคุณ คิดไม่ดีกับคุณอยู่อย่างนั้นแหละ อืม เนอะ อ่ะ สำหรับคนเลือกหน้าไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็ย้ายออกมาค่ะ ออกมาจากผู้คนตรงนั้นดีกว่า ออกมาจากถิ่นตรงนั้นดีกว่าค่ะ เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไป เพราะวันข้างหน้าคุณจะได้มาใหม่ ได้เงินทอง ได้โชคลาภไม่คาดฝันเนี่ย ได้เจอเจอผู้สูงศักดิ์ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้งานที่ดี อย่างปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ อย่างไม่คาดคิด อืม ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะคะ ใครอยากได้อะไรให้เขาไปเถอะนะคะ นะ แล้วคุณก็จะโชคดีของคุณได้เนาะ โอเคนะ เป็นกำลังใจกันและกันค่ะ ใครเกลียดเรามันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ เขาต้องไปแก้ไขที่จิตเขาเอง ไม่ใช่เราไปแก้ไขให้เขาเนอะ อ่ะ ทีนี้ แม่หมอเอาส้มมาจากไหนล่ะ <laughs> มาจากตรงนี้นะ อุ้ย หัวปลาทองนะ ความจำปลาทอง อ่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ อ่า กลุ่มคนเลือกทับทิม ทับทิม คนที่ทำร้ายคุณ คนที่กลั่นแกล้งคุณ คนที่เป็นศัตรูคุณ ปัจจุบันเนี้ย เขายังคงคิดอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูสิบางทีแม่หมอก็นึกหัวข้ออัดไม่ค่อยออกนะ ถ้าคุณมีหัวข้ออะไรแปลกๆพิสดารหรือน่าสนใจคุณก็คอมเมนต์มาได้นะ อืม เพราะบางทีแม่หมอก็เดาใจแฟนคลับไม่ออกว่าอยากจะอยากจะฟังเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ คุณก็สามารถคอมเมนต์มาได้ มา คนทำร้ายคุณ คนเกลียดชังคุณนะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ The Sun ตันมาเลย <laughs> The Judgment นะ สิบไม้เท้านะคะ Page of Swords แปดดาบ คนที่เขาเกลียดชังคุณ คนที่ทำร้ายคุณ เป็นคนที่ผู้มีอำนาจเหนือคุณ คำว่าผู้มีอำนาจเหนือคุณอาจจะเป็นเจ้านายคุณ หัวหน้าคุณ พ่อแม่คุณ ใครก็ตามนะคะ ที่มันสามารถบงการชีวิตคุณได้ แล้วคุณต้องแบก <laughs> เป็นผู้รับผิดชอบ เป็นหัวหน้าครอบครัวแบกทุกสิ่งทุกอย่างจนคุณรู้สึกอึดอึดอัดอัด ทั้งทั้งที่คุณทำเพื่อพวกเขาเหล่านั้น คุณทำเพื่อครอบครัว แต่คนเหล่านั้นเนี่ย คือนิสัยเอาแต่ได้เนอะ เอาแต่ได้อะ ไม่ได้มองถึงความเหนื่อยยาก ไม่ได้มองถึงความลำบากกายลำบากใจของคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเลยเนอะ คือเหมือนกับว่าฉันต้องการอย่างเงี้ย เธอต้องทำให้ฉันได้ ฉันอยากได้เงินเธอต้องหาเงินให้ฉัน ฉันไม่ให้เธอแต่งเธอก็ห้ามแต่ง ฉันไม่ให้เธอไปเธอก็ห้ามไป <laughs> ทั้งที่แม่หมอก็มองว่าชีวิตใครก็ชีวิตมันปะ เกิดมาตามบุญและกรรมแต่ละคน แต่นั่นน่ะ มันเหมือนกับคุณจำจะต้องอยู่ เพราะคุณมองว่ามันเป็นภาระ มันเป็นหน้าที่อะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ แล้วมันสร้างความอึดอัดให้กับคุณในที่ผ่านมาน่ะ อืม แล้วถามว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขายังคงจำกิดจำกัดชีวิตคุณอยู่อย่างนี้หรือเปล่า เจ็ดดาบ เนี่ยเขาหวังแค่ผลประโยชน์จากคุณนะคะ อือฮึ เขาบอกว่า คุณสามารถที่จะจบสิ้นวิบากกรรมตรงนี้ได้ อืม บางทีคนเหล่านั้นน่ะ ต่อให้คุณพยายามไปเปลี่ยน พูดง่ายๆ คุณหาเงินให้เขาสิบบาท เขาก็เอาสิบบาท คุณหาเงินให้เขาร้อยบาท เขาก็เอาร้อยบาท คุณหาเงินให้เขาหมื่นหนึ่ง เขาก็เอาหมื่นหนึ่ง เขาจะไม่บอกนะ โอ๊ย ฉันเอาแค่สิบบาทก็พอละ เออ อีกเก้าสิบเก้าบาท เธอเอาไว้กินเอาไว้ใช้ ไม่มี คือความละโมบโลภมากของคนน่ะ คุณไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ อืม หน้าไพ่จะบอกแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะพยายาม เพื่อเขาเหล่านั้นแค่ไหนก็ตาม มันไม่มีทางไปเปลี่ยนกิเลสในตัวเขาได้นะคะ ถึงคุณจะเหน็ดเหนื่อยให้เขาขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายเขาก็เอาคุณไปนินทาลับหลังอยู่ดี เนี่ย คนเนี้ยนะ เขาจะต้องทำเพื่อฉัน เขาอยู่ในบ้านฉัน เขาก็เป็นแค่คนรับใช้ เขาจะต้องทำตามที่ฉันสั่ง เขาจะต้องหาเงินให้ฉันใช้ เฮ้ย เขาจะไปตอกไข่ใส่สีอะไรก็ไม่รู้แหละค่ะ นินทาว่าร้ายคุณในทางที่ไม่ดีเนี่ย เพียงเพื่อต้องการให้คุณเนี่ย ดูแลเงินทองเขาอะ อืม แล้วคุณก็ดีแสนดี พ่อพระแม่พระผู้เจริญแล้วนะคะ เป็นคนดีเหลือเกิน ฉันต้องอยู่ในภาระหน้าที่นั้น คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมได้เมื่อตัวคุณเองปลดปล่อยตัวคุณเองนะคะ เพราะคุณไปเปลี่ยนคนเหล่านั้นไม่ได้ คุณจะไปเปลี่ยนให้เขาว่า ไม่ต้องเอาแล้วมะ ให้เขาบอกบอกคุณว่า โอ๊ย เธอไม่ต้องทำเพื่อฉันแล้ว ไม่ต้องดูแลฉันแล้ว เธอดูแลตัวเองเถิด อย่า ไม่มีทางค่ะ บอกแล้วไง มีร้อยเอาร้อย มีพันเอาพัน มีหมื่นเอาหมื่น <laughs> จะให้ก็ให้ ไม่ให้ก็ต้องให้ เออ ตราบที่คุณ ตราบที่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณต้องทำให้เขา เขาก็จะเอาไปเรื่อยๆ เขาหวังแค่ผลประโยชน์ตัวเขาเอง ถ้าคุณเป็นบริวารเขา เขาก็แค่หลอกใช้งานคุณ แล้วเอาตำแหน่ง เอาอำนาจ เอายศศักดิ์เนี่ยเข้าสู่ตัวของเขาเอง แต่คุณเหมือนกับจำอยู่เพื่อรับเงินเดือน เพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อภาระที่ยังต้องดูแลยอมให้เขากดขี่ข่มเหง แต่คนเหล่านี้คุณไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ไง แต่ถามว่าคุณสามารถที่จะไปที่ใหม่ได้ไหม <laughs> เออ ออกจากตรงนี้เองได้ไหม ได้ มันไม่มีใครมัดแข้งมัดขาคุณอ่ะ คุณมัดแข้งมัดขาตัวคุณเอง เขาบอกแบบนี้นะ พูดง่ายๆ คนที่เอารัดเอาเปรียบ คนที่ชิงชังคุณน่ะ สไตล์เขาก็ยังอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณหลุดออกจากตรงนี้ได้ เขาก็จะไม่สนใจคุณ ไม่ตามไปราวี ไม่ตามไปทำร้ายคุณ คุณก็จะหลุดเป็นอิสระ แต่ถ้าคุณยินยอมที่จะให้เขากดขี่ข่มเหงคุณ หลอกใช้คุณ เขาก็จะหลอกใช้คุณไปเรื่อยๆไง เหมือนฉันจิกจิกจิกหัวใช้เธอได้ฉันก็จะใช้ แต่ถ้าเธอขืนขันที่จะออกไปแล้วเออฉันก็เลิกจิกเธอ <laughs> จะเป็นอย่างเงี้ย แต่จะไม่ไปตามล่าเธอกลับมาจิก เข้าใจใช่ปะ เออเพราะฉะนั้นตามหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าคุณน่ะไปเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะออกมาจากตรงนั้น ไม่ไปเป็นขี้ข้าเขาเองได้ อ่า คุณเลือกที่จะไม่ผูกมัดตัวเอง แล้วให้เขาใช้คุณน่ะ จิกใช้คุณได้ไง คุณเลือกที่จะออกมาเองได้ แต่คุณไม่ออกเอง ด้วยคุณมีเหตุผลน่ะ เหตุผลอะไรไม่รู้ร้อยแปดพันอย่างของคุณเองอ่ะ แต่บางครั้งน่ะแม่หมอจะบอกว่า เหตุผลของคุณน่ะมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องทั้งหมดทีเดียวนะ ลองฟังคำแนะนำของคนรอบทิศของคุณ เออ อย่างถ้าแม่หมอเนี่ย เป็นเหมือนคุณอะ วันนั้นทำงานอะ มันจะตายอยู่แล้วอะ แต่ถ้าเราไม่อยู่เราก็ไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินเลี้ยงลูก ฉันก็ต้องฝืนอยู่ แต่วันนั้นแม่หมอตัดสินใจช่างแม่งมาเถอะ ออกมาก่อน <laughs> ไม่สนใจ ทนไม่ไหวแล้วกับตรงนั้น อยู่ตรงนี้ก็อดตาย ไปอดตายเอาดาบหน้าดีกว่า เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้น แล้วชีวิตเราก็พลิก ถูกไหม เนี่ยคุณก็เหมือนกัน คุณออกจากตรงนั้น แม่หมอออกจากตรงนั้นมาถามว่าไอ้คนกลุ่มนั้นอ่ะ มันตามมาจิกแม่หมอถึงทุกถึงที่นี่ทุกวันนี้ไหม ก็ไม่ เขาก็ไปจิกคนอื่นต่อไง มันเป็นนิสัยสันดานเขาอะ แต่เขาไม่ตามคุณไง แต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้น เขาก็จิกใช้คุณไง แค่นั้นเองนะคะ เหมือนกัน เนี่ย ถ้าตามหน้าไพ่บอกคนที่ทำร้ายคุณเนี่ย เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อยากจะ อยากจะตามอาฆาตคุณนะ แต่มันเป็นสันดานเขาอะ ความบ้าอำนาจค่ะ ความบ้าอำนาจ ความบ้ากิเลสของเขาเองนะคะ ใครอยู่ใกล้ชิดเขาอะ จิกใช้หมดแหละ ไม่สนพระอิฐพระปูนหน้าไหน มันเป็นสันดานเขาว่ามีอำนาจที่ก็จิกใช้ ใครออกไปก็ช่างหัวมัน มีคนใหม่เข้ามาก็จิกใช้คนใหม่ คุณก็จะหลุดพ้นไป เนี่ย เนี่ยคือศัตรูของคุณ <laughs> ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นจากไอ้ศัตรูคนเนี้ย ไอ้คนที่มันทำร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณตลอดเนี่ย คุณก็แค่ย้ายออกมาค่ะ หรือ ถ้าคุณไม่ย้ายออกมา คุณก็ต้องชนะเขาให้ได้ ต้องเหยียบหัวเขาให้ได้อะ เหนือกว่าเขาให้ได้ เขาถึงจะยอมคุณ มีสองทางให้คุณเลือกนะ <laughs> แต่ถ้าคุณจะไปเป็นพ่อพระแม่พระขะขาเนี่ย ตาย คือมันโลกของมนุษย์อ่ะ คุณเข้าใจป่ะ เขามีแต่ซ้ำเติมกันอ่ะ มันไม่เฉย มันไม่เหมือนโลกทางธรรมทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่เมตตาธรรมกันเนาะ แต่โลกของกิเลสมนุษย์มีแต่เหยียบย่ำกัน ถ้าคุณคิดจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาเหยียบคุณคุณต้องเหยียบเขาให้จม แล้วคุณจะเหนือเขาเขาจะจิกคุณไม่ได้ แต่ไม่ใช่ศัตรูที่อาฆาตเคียดแค้นข้ามภพข้ามชาติ จบก็คือจบ อืม แต่ถ้าคุณทนไม่ได้คุณก็ย้ายออกมาเขาก็เลิกสนใจคุณเขาก็ไปจิกคนใหม่ <laughs> แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวล่ะคนในครอบครัวเหมือนกัน คุณย้ายออกมาแล้วอ่ะ มีอิสระของคุณย้ายบ้านออกมาแล้วอะค่ะเขาก็ดูแลตัวเขาเองได้ไงเนี่ยไอ้แปดดาบเนี่ยเขาก็ดูแลตัวของเขาเองได้ เขามาบังคับข่มขู่คุณไม่ได้แล้วไงคุณย้ายออกมาแล้วอะคุณเลือกที่จะออกมาเองอะ มันเป็นวิบากกรรมมันเป็นคนที่ เอ่อไม่ได้ตามจิกคุณไปทุกที่นะคะ ไม่ได้ตามอาฆาตที่ที่ว่าโอ้โห ไปถิ่นใดฉันก็จะตามฆ่าล้างฆ่าผลาญเธอไปทุกชาติทุกภพทุกที่ไม่ใช่ไง มันเป็นวิบากกรรมในกลุ่มเล็กๆจุดๆหนึ่งแค่นั้นออกจากจุดนี้ไปเราก็หลุดพ้นนะคะแค่นั้นเองดังนั้นคุณก็เป็นผู้ตัดสินใจเลือกเองนะเดี๋ยวดูซิว่าคุณจะเลือกยังไงดีกว่าเนอะ คุณจะเลือกอยู่หรือจะเลือกไป คือถ้าคุณจะอยู่ตรงนี้คุณต้องเลือกที่จะไม่อ่อนแอ ต้องเลือกที่จะเป็นนายพลแม่ทัพแทนเขาให้ได้ แค่นั้นเองคุณก็อยู่ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเขาคุณคิดว่าคุณแข่งบารมีกับเขาไม่ได้ ย้ายออกมาตั้งกองทัพของตัวเองค่ะข้างนอก โอเคไหมหลั่นล้ากว่า <laughs> ทำยังไงจะทำศึกสงครามเลยนะ ไอ้หมอนี่ก็นะอืมอืมอ่ะต่อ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  สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกยังไง To love <laughs> สองจิตสองใจยังตัดสินใจไม่ถูกค่ะแม่หมอโอ้ยแต่ <laughs> มันต้องตัดสินใจให้ถูก The Emperor มา หกเหรียญ The Strength ด้วยความความแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะเป็น ราชสีห์เป็นสิงห์ เป็นอะไรที่ไม่ยอมให้ใครมามาจิกจิกคุณได้อะคุณไม่มีวันยอมแน่นอนคุณอาจจะเลือกที่จะ ตั้งกองกำลังของคุณเองใหม่หลุดออกจากตรงนั้นแล้วก็สร้างของคุณเองใหม่นะคะ อ่ะแม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะ มองว่าคุณจะก่อร่างสร้างของคุณเองใหม่คุณจะไม่ยอมให้จิกกัดอ่ะมันเหมือนกับว่าคนที่คุณอยู่ด้วยตรงเนี้ยแม่งอำนาจบารมีมันเยอะเหลือเกินบางทีคุณอาจจะไปต่อกรกับเขาไม่ได้ก็เลือกที่จะออกมาแล้วคุณก็มีอำนาจใหม่ของคุณเองนะคะคือคุณเลือกออกมาแล้วชีวิตคุณจะหลุดพ้นนะคะคุณจะมีอำนาจที่มั่นคงคุณจะไปเจอเจอคนดีคุณจะได้เป็นผู้นำคนในที่อื่น ถ้าคุณอยู่ตรงนี้คุณเป็นขี้ข้าให้เขาจิกใช้เมื่อคุณออกมาแล้วคุณกลายเป็นผู้นำคน ที่มีแต่คนรักและนับถือคุณอ่ะเลือกเอาจะเอาแบบไหนนะคะระหว่างอยู่เป็นขี้ข้าให้เขาจิกกับเลือกออกมาเป็นหัวหน้าของตัวเอง อ่ามีคนบริวารดูแลคุณการเงินการทองก็ดีดีมีแต่คนรักใคร่ดูแลเลือกเอานะอันนี้ตัดสินใจเอาเองค่ะอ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 ่ะสำหรับคนเลือกไพ่กองที่สองนะก็ตามนี้นะคะ ก็อ่ะ ที่สุดแล้วอยู่ที่คุณตัดสินใจเองทั้งนั้นนะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ